ครับเทพบุตร เพชรเกียรติเพชรครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
โอ้ตอนนี้ซ้อมมา2 อาทิตย์แล้วครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายปอพลคุณยิมครับ
ก็อยู่ที่จังหวัด
บนครับ
อ๋ออยู่ที่นู่นเลย
ครับผม
มีใครมาเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมของไฟต์นี้
ก็เด็กๆน้องๆในค่าย
ก็คือพวกในค่ายตัวใหญ่ที่ช่วยกัน
ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
32ครับ
เราสูงเท่าไหร่
สูง170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมากี่กิโลครับ
น้ำหนักปล่อยๆ 62 63ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับโจทย์เก่าว่างั้นเถอะ
ครับจน
รุ่งแสงตะวัน
ค่าย
ไฟต์ที่แล้วเราเจอเขาไว้เขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ปะ
ไม่รู้ดันครับมันเป็นมวยเข่า
แล้วอย่างวันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็ดูวางแผนมาตาม ก็ดูเราเวทีครับ
แต่มีทีเด็ดแน่นอน
ครับแต่มีแต่
มีอาวุธอะไรเสริมขึ้นมาจากเพิ่มเติมไหม
ก็มีเข่ามาสู้เข่าด้วยครับ
คือวันนี้ล้างตากันด้วย
ครับผม
ไฟต์ที่แล้วนั่นเราต่อยเขา2 ปอนด์
ใช่ครับ
แต่ไฟต์นี้เวทเท่ากันเลย
เข้า ใช่ครับ
แล้วเมื่อกี้สอบแล้วเป็นไงบ้างน้ำหนัก
น้ำหนักเกิน.9ครับ
อ๋อโอ้คือแบบเหมือนมาวิ่งยามเช้านิดนึงร่างกายเราตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
มาวิ่งครับ ประมาณเต็มร้อยแล้วครับ
เต็มร้อยเนาะสมบูรณ์แข็งแรงเรียกว่าพร้อมล้างตาได้ไหม
ครับผม ครับ ใช่ดังตาตั้งนาน
คิดว่าวันนี้ต้องเอาคืน
เอาคืนครับเอาคืนครับ
เราต่อยมวยมานี่รวมๆทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วครับประมาณ
โอ้200-300แล้วครับ
เราคนจังหวัด
วนครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้นะ
ก็อยากให้เป็นครับทุกคนครับ มา เชียร์มาชมให้เต็มที่ครับผมไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับผม
วันนี้เต็มที่แน่นอน
เต็มที่ครับ
ล้างตาได้แน่นอน
ครับ
มีทีเด็ดแน่
ครับ
โอเคขอบคุณมากครับครับผม
ครับ